บแล้ว <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสาวนางกับครอบครัวอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องบ่ได้ไปไส ก็ มาอัปเดตชีวิตอีกเนาะพี่น้องก็คืออยู่ไร่อยู่นาพี่น้องบ่ได้ไปไสนี่แหละวิถีชีวิตสาวนางก็ได้ อยู่นากับครอบครัวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิ พาน้องลูกจันเลาะกลางไร่กลางนาเนาะพี่น้อง ให้มานี่ อืม
สบายดีพี่น้องมาพบกับน้องลูกจันคือเก่าพี่น้อง กาสี แม่นางกา สาวนางกาสีพาไปลกหญ้า
<laughs> สาวนาง แม่นาง
แม่นางกาสีพาไปลกหญ้า
แม่นางสิพาน้องลูกจันเลาะกลางนาเนาะพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดข้าวเฮาเขียวแล้วบ่เนาะพี่น้อง สิพาพี่น้องพาย่างเลาะเล่นเนาะบ่ได้เห็นน้องลูกจันหลายมื้อเบิ่งหันมาเบิ่ง
เอ
อ้วนขึ้นเนาะพี่น้องน้องลูกจันก็ได้ พูนสำหรับน้องโก้เล่นน้ำ <laughs> เล่นน้ำฝนพี่น้องหลายรอบแล้วแต่เช้ามานี้
พี่น้อยทุแน่ทุกกล่องแน่นี่ทุกกล่องแน่
บ๊ายบาย <laughs> ไปเนาะพี่น้องเฮาสิพาย่างเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเบิ่งว่า ข้าวเขียวแล้วบ่เนาะพี่น้องผ่านไปก็อาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องที่ดำแล้วก็ได้น้องลูกจันสิพาย่างตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเบิ่งว่า ข้าวน้องลูกจันเขียวแล้วบ่นะ พาน้องลูกจันถอนหญ้าเนาะพี่น้องไปย่างพี่น้องไปย่างทางนี้
ตรงไม้น้องพี่น้อง
ส่งไหม <laughs> ย่านเปียกบ่ นี่อิหยังนี่ บอกได้เบิ่ง
รถ รถ
บอกพี่น้องได้เบิ่งรถเข้ามาเฮ็ดอิหยัง หึ เขามาทางกอกเนาะพี่น้อง กะนี่เนาะพี่น้องสิได้ นี่แหละ มีข่าวดีนิดนึงเนาะพี่น้องทางครอบครัวสาวนางกับสาวนางได้ทางน้ำเนาะพี่น้องสิได้สะดวกขึ้นนิดหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่า สาวนางก็ คือที่เห็นเนาะพี่น้องที่ผ่านมาก็บ่มีอันนี้ บ่มีก๊อกเนาะพี่น้องบ่มีบ่มีน้ำเนาะพี่น้องอันนี้สาวนางให้เขามาเจาะน้ำให้พี่น้องยังบ่ทันแล้วเทื่อพี่น้องมื้อนี้ฝนตก ฝนตกเบิดมื้อเลยฝนตกลิ้นพี่น้อง สร้างก็เลยบ่ได้มาอาซ้ำมื้อนี้นี่อุปกรณ์การเฮ็ดพี่น้อง ถ้าเขามาเฮ็ดเขาว่ามื้อนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องนี่รถ รถทางกอกพี่น้อง นี่ เครื่องพี่น้อง ก็เป็นข่าวดีอีกอย่างเนาะพี่น้องที่สิได้สะดวกสบายขึ้นเนาะพี่น้องเพราะว่า สนางก็ใส่ใส่น้ำสางเนาะพี่น้องใส่น้ำสางอาบน้ำสาง ส่วนน้ำกินก็สิกินน้ำฝนกินน้ำสะอาดแหล้วพี่น้อง แต่ช่วงนี้ฝนตกก็กินน้ำฝนพี่น้อง น้ำใส่ก็ใส่น้ำสางเนาะพี่น้องอาบน้ำสางแต่อันนี้ก็ถ้ามีน้ำ มีน้ำก๊อกมีน้ำอันนี้ก็ สิดีขึ้นแน่เนาะพี่น้องก็สิบ่ได้ ลำบากเนาะก็สิได้ ใส่น้ำใกล้ๆเนาะพี่น้องน้องลูกจันก็ สิได้มีน้ำใส่แล้วดีใจบ่ลูก
ดีใจ
ไปลงมาพายยางแล้วแม่ล่ะ
โอ้ย ไป
พี่ยางมาพี่ อืมพายยางข้างหน้าพี่น้องเบิ่งว่าเขาเคี้ยวแล้วบ่ น้องคำแสงน้องรัดก็บ่อยู่อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้วเนาะพี่น้องที่บ่ได้ถ่ายเห็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่พี่น้อง นี่ละเขาก็เริ่มเคี้ยวแน่แล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกบเบิ่ง นี่พี่น้อง ฟาร์มกบเฮาเลี้ยงไว้กินเนาะพี่น้องแม่นเลี้ยงไว้ขายนะ ไปซื้อมาเนาะพี่น้องอันนี้ฟาร์มอ้ายเรา คือที่นั่นแหละพี่น้องที่บาวคำแสงถ่ายนั่นแหละ อ้ายเราลองเลี้ยงเบิ่งพี่น้องซื้อมา นี่ พี่น้องตัวใหญ่เติบไปเลยพี่น้อง เกือบช้ำช่องเหนียวแล้วเนาะ อันเดพี่น้อง กบ หลายหลายโตอยู่พี่น้อง สามร้อยประมาณสามร้อยโตแล้วมั้ง แต่บูไปอยู่ไซเบิร์ด เกลือก็เกลือแบบธรรมชาตินะพี่น้องใส่แต่ คุดขี้กระเดือนให้กินแล้วก็ปวกนะพี่น้องห้ามบ่ได้เกลือหัวอาหารเพราะว่าเอาไว้กินเองนะหัวอาหารทำบ่อยากเกลือพี่น้อง นี่ มามาแล้วแม่ลงลูกจันมาแล้วแม่ พาพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ข่าวนี้พี่น้อง ต้นข้าวก็สิเริ่มเขียวแล้วเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศยามแลงพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาทุ่งไร่เจ้านาง อืม เอ้า น้องจันสิมาเฮ็ดหยังนี่ หึ ถอนหญ้าบ่ทอดเกิบถอนหญ้า ทอดเกิบไว้ ลงลกหญ้านะพี่น้อง นี่หญ้าจังซี่ นี่พี่น้องถอน เขามันสิบ่อันนี้ ข้าวก็เริ่มอันนี้แล้วแหละพี่น้องเขียวขึ้นแล้วเนาะนี่ ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง คือเราบ่ได้ใส่อันนี้เลยได้พี่น้องบ่มีปุ๋ยเลยได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยได้พี่น้อง อันนี้คือตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสาวนางพี่น้อง บรรยากาศนี่มาด้านนี้ ด้านนี้ก็เที่ยงนะพี่น้อง นี่ นี่น้ำเฮากำลังสิมีข่าวดีเนาะพี่น้อง มีน้ำก๊อกใช้พี่น้อง สิบ่ได้ลำบากอีกแล้วก็ดีขึ้นอีกจักหน่อยเนาะ นี่ก็คือทุ่งนาทุ่งไร่พี่น้อง ไป ต้นผักขะแยง ผักขะแยงหอมๆพี่น้อง ผักอีแยงพี่น้อง ผักนางแยงพี่น้อง <laughs> น้องลูกจันลูกจันอยู่บ่อ่ะจับ
นี่ผักขะแยง
ดมเบิ่งหอมบ่ น้องลูกจันก็อ้วนแห้งพี่น้องไอ้นาอุตุสำคัญกับแม่เลยพี่น้อง ไปยัง
เอ้า
ไปถอนหญ้า มาพี่
พี่ได้โฮมนะไหม
เอามาจับกล่องนี้แม่สิพาถอน
กูก็เขาไล่เธอจะมาเสียไปมา
คอยตี เอาจับดีๆ เดี๋ยวจะเอามือบังเด้อ จับขึ้นเทิงๆได้จนไหนสิลุมจับให้มันถนัดค่ะถือได้มันถนัดแล้วบ่ต้องบังกล้องมือหั่น นิ้วกลางนี่ เออ มา สบายดีอีกเทื่อพี่น้อง มานี่ก็คือ ทุ่งนาสาวนางพี่น้อง เขาก็ เริ่มเคี้ยวขึ้นแล้วเนาะพี่น้องนี่ เคี้ยวแน่แล้วพี่น้อง นี่แหละพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่มีหยังเนาะ ก็ ดำนาแล้วแล้วก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดพี่น้องมีแต่ว่า ชีวิตประจำวันก็ อยู่จั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไส เข้าบ้านออกนาอยู่นาก็ บ่มีเวียกเนาะช่วงนี้ก็ มีแต่ว่าเบิ่ง น้ำขาดบ่ หญ้าหลายบ่แค่นั้นน่ะพี่น้องก็ซ้ำพู้นแหละ มาเฮาสิมาอันนั้นอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เขาสุกพู้นแหล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวพู้นแหละตอนนี้ก็สบายแน่เนาะพี่น้อง นี่ถอนหญ้าพี่น้อง ถ่ายดีๆติลูกถ่ายให้มันเห็นแบบทั้งกกเขาทั้ง
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อพี่น้องนี่ผักขะแยงหอมๆพี่น้อง น้องลูกจันกาสิพามาเบิ่งบรรยากาศเขามัน เขามัน
งามอยู่บ่ค่ะน้องลูกจันปีนี้
อืมเขาเขาเขามันงาม งามงาม
ไปยัง ฮันเดต้นไผ่แหงก็บ่เก็บ น้องลูกจันได้ดำอยู่บ่หน้าปีนี้
บ่
<laughs> บ่ได้ดำเลยบ่ โอ้ ปีหน้าดำได้แล้วมั้งปีหน้านี่ เนาะ ไปยัง สิเก็บไปเฮ็ดหยังน่ะนี่ ยัง
นี่เป็นผักขะแยง
นี่พี่น้อง อันนี้คือเอาดำก่อนเนาะพี่น้องนี่
ยีเด็กนี่
ดำก่อนพี่น้องมันก็สีเขียวขึ้นก่อนเนาะพี่น้องพวกดำน้ำลังมันก็ยังบ่ทันเขียวปานใดนี่ น้องคำแซงยังบ่ทันเห็นเนาะบรรยากาศ นี่พี่น้องเขาก็เขียวอยู่เนาะพี่น้อง ประมาณนี้แหละนี่ แต่มาเบิ่งกันอีกที่ผู้แหละพี่น้องหมากมันผู้แหละจักสิเป็นจังไดเนาะ ต้นมันก็เฮาก็เห็นนี่แหละพี่น้องคือที่สนางไทยเห็นนี่แหละก็โอเคอยู่พี่น้องก็ถือว่า ก็ถือว่างะ งามอยู่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสาวนางเอาข้าวใส่ ใส่ถืกบ่เนาะพี่น้องหมายความว่า ใส่ข้าวถืกหน้าบ่เนาะพี่น้องว่ามาเบิ่งตอนที่มันเป็นหมากเป็นห่วงเนาะพี่น้องว่า มันสิ โอเคบ่เนาะพี่น้องสิได้เท่าใดหั้นนะ ปีที่แล้วเอื้อยเราก็เฮ็ดประมาณซ้ำนี่ละซ้ำสาวนางเฮ็ดแล้วก็ได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าสอบนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดบ่ได้หลายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาลุ้นกันเนาะพี่น้องปีนี้ว่าสาวนางสิได้เท่าใด นี่ แหละพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาทุ่งไร่ บรรยากาศ หน้าสาวนางเนาะพี่น้อง นี่แหละชีวิตประจำวันสาวนางก็ได้ อยู่นำทุ่งนาทุ่งไร่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ว่างเวียกแน่เนาะ ดำนาก็แล้วแล้วพี่น้อง คุณยามแลงเสียงงัวเสียงควายพี่น้อง เถียงไก่ๆ มาติละพี่มาพี่ พี่หญ้าลายทั้งพี่มาลกหญ้าทั้งพี่มา น้องลูกจันยังยางมากบนนั้นเนาะพี่น้อง นี่นะพี่น้องบรรยากาศทุ่งนา เย็นสบายพี่น้องฝนตก เอฟ ซี ฟังไทยฟัง ทั้งใต้ทั้งเหนือเนาะพี่น้องเป็นจังได้ฝ่าฝนทางบ้านเช้านางฝนตกคู่มือเลยพี่น้องช่วงนี้ฝนตกลิ้น น้ำสิท่วมบ่จักปีนี้ อัปเดตกกเขาเนาะพี่น้องต้นเขา อัปเดตต้นเขาเจ้านาง ดำแล้วเป็นยังได้เห็นถ่ายเห็นแต่ตอน ตอนไทยตอน ดำนะพี่น้องนี่ตอนดำแล้วนี่ก็ผ่านมาเกือบสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง ต้นเขาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสูงเติบแล้วเนาะเลยเข่าแล้วพี่น้องประมาณกลางขาแหละ บรรยากาศทุ่งนา พี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ย่าหน่อยอยากลงมาน้ำเอื่อย นี่ทุ่งนาเจ้านา อันใดดำก่อนก็สิเคี้ยวสูงเนาะพี่น้องดำน้ำลังน้ำแหลน้ำลังก็สิ ยังบ่กำลังตีดกำลังขึ้นนะพี่น้อง ส่วนน้องลูกจันกันประมาณนี้พี่น้อง ทอนหญ้ากับแม่เมื่อยละเล่นน้ำพี่น้องโตเปียกละ เล่นน้ำขี้เป็ด อืม
สนุกสนานจังเลย แค่น้ำคอแค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> บ่มีน้ำบ่มีน้ำ สระงามๆอาบก็เล่นน้ำขี้ต้มนี่แหละจ้ะ บ่
อืม
ม่วนอยู่บ่อีแม่พาอยู่กลางนา กลางไร่นี่ บ่ได้ไปเที่ยวไสเลย พูนไปอาบบ่พูนใสๆ
โอเค ดีครับ ส่งรถ <laughs> ว้าสนุกจัง เบ๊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 
เย็นสบายอยู่กลางทุ่งนา
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องก็คือสาวนางก็ บ่ได้ ไปไสเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องตามที่สาวนางถ่ายให้เบิ่งก็คือ อัปเดตชีวิตของสาวนางแต่ละมื้อเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องบ่ได้ไปไสพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งว่าข้าวสาวนางเขียวแล้วบ่เนาะพี่น้องนี่แหละอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่เนาะพี่น้อง กะให้หน้าให้ตาไปโดนเนาะพี่น้องเพราะสาวนางก็ บ่มีหยังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่า อยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะย้านพี่น้องแบบ เบื่อเนาะพี่น้องยามใดก็อยู่แต่ทุ่งนาบางมื้อก็เข้าป่าหาเห็ดหากินเนาะพี่น้องสาวนางก็ บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้องก็เลยบ่มีคลิป ให้พี่น้องเบิ่งแปลกๆเนาะพี่น้องอันนี้ก็ อยู่ทุ่งนาอีกเช่นเคยพี่น้องบ่ได้ไปไสอัปเดตต้นข้าวเนาะว่า เฮาดำแล้วก็ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็อัปเดตชีวิตสาวนางว่าอยู่จังไดเนาะพี่น้องก็คือนี่แหละพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะสนองพี่น้องบ่ได้ไปไสเลย อยู่กับน้องลูกจันอยู่นานอกจากนาก็เข้าบ้านแค่นี้แหละพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ ปิดคลิปเนาะพี่น้องฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางกับน้องลูกจันแน่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับตะไคร้ให้สาวนางเป็นกำลังใจให้สาวนาง พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย